สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะป้าดอกรามพี่ดอกรามสิมาชัยน้องเตือนใจวนาเมื่อนี่เอากล้วยมาจากไหนคะเนี่ย
มาแต่นา
ป้านาป้าดอกติ
จ้า
หวีย้อยใหญ่ยกขึ้นว่าป้าดอกยกขึ้นเตือนเตือนก็ยกให้เพื่อนเบิ้งดูป้าดเนี่ยพี่น้องเนี่ยมาบ่ได้ซื้อได้หาได้ค่ะ พี่น้องเนี่ยป้าดเป็นกล้วยอยู่นา
พอได้อยู่ได้กิน
เออ อยู่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงเนาะอยู่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องพอป้าดควมพันจะจะขอทำกล้วยฉาบออกคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะสักสักคลิปป้าดเออนี่ค่ะ ขอทำกล้วยฉาบให้ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะ
โอ้ยสะอ่อนหลาย
เออแล้วก็ป้าดพี่น้องเบิ้งแล้วก็ถ้ามันสุกก็จีห่อข้าวต้มแม่นบอป้า
จ้า
นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันเป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวโคมพันตุลากันนะคะ ก็ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินค่ะคุณพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำงานในประเทศต่างประเทศนะ ก็ถือกล้วยไว้เลยค่ะก็ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นอาชีพสุจริต
กล้วยเด้อจ้ะ
เออกล้วยกล้วยเลย มีความสุขเลยป้าดอกฝากความคิดถึง เอฟ ซี เป็นไงบ้าง
ให้
ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะอืม
เออขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามให้มีความสุขความเจริญทุกคนด้วยค่ะ
เออ จ้าน้องเตือนใจฝากอะไรถึงเอฟซีไหมเนี่ยแฟนคลับเยอะแล้วเนี่ย
เฮ็ดหยังก็ให้กล้วยกล้วย
เออ
อย่างไกโชคให้มัน ร่ำให้รวย
โอ้
เฮ็ดหยังอยากประสบผลสำเร็จหยังก็ให้กล้วยกล้วยกล้วยเด้อจ้า
โอ้จ้า
เป็นเรื่องง่ายๆกล้วยๆไปเบิดจ้ะ
โอเค เออโอเคค่ะคือกล้วยเนาะกล้วยกล้วยง่ายๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ